สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลนะคะ วันนี้จะไปซื้อของค่ะ คุณผู้ชม มาเจออีเหนาขาวค่ะ คุณผู้ชม อีเหนาขาว อีเหนาบุษบา มาชมกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมากค่ะ คุณผู้ชม มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมาก ดูดิ สวยจริงๆเลย ขาวโพะเลยดู สวยมากๆเลยดู แล้วนี่ดูดูสาวน้อยปะแป้งเขาเด้อคุณผู้ชมคะสวยมากเนาะสาวน้อยปะแป้งเขาดูคุณผู้ชม เนี่ยดูดิเขาเลี้ยงที่มันสวยขนาดนี้นะคุณผู้ชมเขาเลี้ยงด้วยขี้วัวนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ดูแต่ละต้นค่ะ คุณผู้ชมคะ สวยมากสวยมาก นี่ สวยจริงๆค่ะ คุณผู้ชมดูแล้วก็เยอะมากนะคะ คุณผู้ชม นี่กำลังมีเกสรค่ะ ที่เขาสวยนะคะ ที่สวยขนาดนี้เพราะอะไรรู้เปล่าเขาเลี้ยงด้วยขี้วัวค่ะคุณผู้ชม ขี้วัวจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ ขี้วัวแท้ๆเลยค่ะ คุณผู้ชม มันถึงสวยขนาดนี้นี่ดูดิ คุณผู้ชมขาสวยไม่มีที่ติเลยค่ะนี่ โอ้โห สวยมากสวยมากสวยจริงๆนี่ เยอะมาก แล้วมันสวยทุกอย่างเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ อันนี้เป็นอะไรนะเป็นไกเซอร์ น่าจะเป็น เดนมาร์กหรือเปล่าคุณผู้ชมคะอ๋อเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชม สวยมากดูดิ ป้าเขาเลี้ยงแบบสวยมากมากสวยจริงๆคุณผู้ชมคะ ดูดิ แต่ละอย่างนี่สวยไม่มีที่ติเลย นี่ สวยมากเนาะคุณผู้ชมเนาะดูดิ แล้วใบเขาดูดิสีสันเขา กระดูกสีเขียวนะคะแล้วใบเขาจะเป็นสีขาวสีขาวหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ดู นี่มีแต่อีเหนานะคะคุณผู้ชมนี่ เป็นอีเหนาบุษบาค่ะคุณผู้ชมคะนี่ สีชมพูนะคะสีชมพูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม มีเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิ ป้าเขาเลี้ยงในมือเขาเย็นมากเนาะคุณผู้ชมเนาะ ดูมีข้างในอีกนะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิดูอันเนี้ยสวยมากดูดิ <laughs> สวยจริงๆนี่ มีมีดูดูอันนี้ก็สวยมากค่ะคุณผู้ชม สวยจริงๆอีเหนาขาวทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ดูดิ อีเหนาขาวนะคะคุณผู้ชม
แยก
นี่คุณผู้ชมคะดู
เขาจะได้งาม
ป้าเขายกมาให้ดูดูดิทำไมเขาปลูกสวยขนาดนี้เนาะเราไม่ปลูกสวยเหมือนเขาบ้างเลยดูดิสวยจริงๆเขามีเคล็ดลับนะคะคุณผู้ชมป้าเขาบอกว่าอ่าที่สวยขนาดนี้นะไม้เขาแต่ละต้นนะคะเขาเขาใช้ขี้วัวนะคะคุณผู้ชม ใช้ขี้วัวเป็นส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมคะสวยมากๆเลย นี่ เยอะมากนะคะไม่ใช่จะสวยแต่อิเหนานะอันนี้ก็สวยนะคะคุณผู้ชม ดู นี่ดูอันนี้ก็สวยคุณผู้ชมคะดูดิ สวยเนาะ สวยจริงๆอันอันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะแต่ป้าเขาเลี้ยงขี้วัวก็เลยสวยขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม สวยมาก อันนี้เป็นแดงหน้าวัวนะคะ
นี่นี่
นี่แดงหน้าวัวนะคะคุณผู้ชมดูดิสวยเนาะ
อ้าวนี่นี่ นี่นะ
แดงหน้าวัวนี่
นี่ก็สวยนะ
นี่เราได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เราเอฟมาต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมกระถางนี้เรายกกระถางเลยนะคะคุณผู้ชม
มันจะเกิดแล้วล่ะ
หืม
ของพวกนี้แค่มันกำลังโต
นี่ ดูดิ เราเอฟมากระถางหนึ่งอันนี้เป็นอิเหนาบุษบานะคะคุณผู้ชมค่ะดูนี่ความสวยของเขาอันนี้เราซื้อแล้วนะคะเราเอฟแล้วนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ซื้อแล้ว
ต้นนี้เราเอฟแล้วเพราะความสวยของเขาค่ะเราอยากได้อะคุณผู้ชมค่ะ ดูดินี่คืออิเหนาบุษบานะคะคือคำว่าอิเหนาบุษบานี่คืออิเหนาขาวแต่เขาจะแต้มแบบนี้สีชมพูค่ะเขาก็เลยเรียกอิเหนาบุษบานะคะคุณผู้ชม สวยเนาะดูดิสวยมากสวยจริงๆเลย สวยไม่มีที่ติ
ดูนะ
อันนี้เป็นฮกหลงค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิ เป็นฮกหลงนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมากอันนี้อันนี้ป้าเขาเรียกอะไรอ่ะมันสวยจัง เนี่ย
อ๋อผีเสื้อผีเสื้อราตรี
อ๋อผีเสื้อราตรีคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเขามีดอกเขาด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่เขามีดอกเขาด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่ คุณผู้ชมค่ะนี่มาดูอันนี้เป็นเดนมาร์กเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเดนมาร์กค่ะดู ป้าเขาปลูกนะคุณผู้ชมค่ะนี่ เรายังต้องอายเขาเลยนะเพราะว่าเราอ่ะยังไม่ปลูกเก่งเท่าเขานะหนูยังปลูกไม่สวยขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม ดูดิ
ว่า ขอขอถุงรอง
สวย
รองบอก
โอ้ป้าเลี้ยงเก่งมากเลยมีแต่เลี้ยงสวยๆเลยเนาะ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอ่าอะไรนะป้า อ่า
เสน่ห์จันนาค จันแดจันนาค
เออเสน่ห์จันแดง
จันแดง
เสน่ห์จันแดงค่ะคุณผู้ชมดูขนาดเสน่ห์จันแดงยังไม่ใบมันพรับเลยคุณผู้ชมดูดิวิธีการปลูก นู่น สวยมากก็เป็นอะไรนะ เลมอนอันนี้อะไรนะป้าเลมอนลายเหรอ เนี่ยคุณผู้ชมอะไรนะ อันนี้เลมอนอะไรนะ
อ๋อเลมอนลาย
อันนี้เลมอนลายนะคะคุณผู้ชมดูดิ ลูกเขาเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะดูดิ เบบีเขาเพียบเลยนะคะนี่ เลมอนลายค่ะ
รุ่นอโลฮา
นี่ สวยมากสวยมากสวยจริงๆ ดูป้าเขาปลูกไว้เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ สวยมากๆเลยผู้ชมค่ะดูดิ ป้าเขาปลูกนี่ดูบอนใบนี้ดิคุณผู้ชมดู โอ้โห สูงเกือบท่วมหัวค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้บอนอะไรใหญ่โตมโหฬารค่ะคุณผู้ชม ดูสวยมากเลย นี่น่าจะเป็นนกสีอุสานะคะคำว่านกสีอุสาคือตรงจุดเขาจะเป็นสีชมพูนะคะคุณผู้ชม น่าจะเป็นนกสีอุสานะคะคุณผู้ชมค่ะสวยเนาะดูดิ แต่ละอย่าง ป้าเขาปลูกสวยมากเลย สวยจริงๆ
อ่า จะจะให้
อันนี้ผีเสื้อชมพูค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิขนาดผีเสื้อชมพูยังสวยขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะดูดิ โอ้โห ป้าเก่งมากเลยอ่ะปลูกสวยงาม <laughs> สวยจริงๆเลย ค่ะก็หลังจากที่เรา อ่าพามาดูอิเหนาสวยๆแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะช่องขยันเที่ยวชาแนลสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ หรืออยากได้อิเหนานี่โทรหาหนูก็ได้นะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาซื้อป้าเขาส่งไปให้นะคะคุณผู้ชม นะโทรมาสอบถามกันได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยถ้าอยากได้อิเหนาขาวแต่สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยจริงๆหนูยังต้องซื้อไปเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ